ผมไม่เชื่อมันแล้วครับไอ้ คนที่ไอ้โอ๊คไอ้โอ๊คมันเด็กเมื่อวันซืน ไม่ทันเกมคนแล้วครับ ไอ้โอ๊ค วี ไอ พี มันเด็กเมื่อวันซืนนะครับ ไม่ทันคนนะฮะ มันก็ติดต่อมาหาไอ้โอ๊ค ว่า มีข้อมูลข้อมูลแล้วก็ติดต่อไปหาคุณ อะไรนะคุณ คุณอ้อ เป็นหนึ่งอะไรมั้งครับว่าคุณอ้อไป มีประเด็นกับ น้องไนท์น้องไนท์เชื่อมจิตนะฮะแล้วพอผมเป็นคณะกรรมการ สอบวินัยตำรวจก็บอกอ๋อมีนายตำรวจผมผมไม่เชื่อแล้วครับ ไอ เด็กปั่นจิ้งหรีดนะฮะเด็กปั่นจิ้งหรีดนะครับ เด็กปั่นจิ้งหรีด อย่าไปให้คุณค่าอย่าไปให้ความสำคัญนะครับ แล้วบางทีมันก็ ไม่ทันเกมคนนะครับผมมองก็รู้แล้วว่าใครสันดานยังไงนะครับ ผมรู้ครับ ผมรู้นะครับว่ามันอยู่ที่ไหน นะครับรู้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ อยู่ที่ถนนเชอริแดนเอ็นถนนเชอริแดนโรดชิคาโกอิลลินอยส์ซิปนะครับ ที่ทำงานอยู่ที่ไหนนะครับ ที่ทำงานอยู่ที่ไหน นะครับเลขที่อะไรนะครับ ใครอยากจะรู้ที่อยู่เขาก็ หกสี่หนึ่งห้า N Sheridan Road ชิคาโกอิลลินอยส์ซิปนะครับ โค้ด หกศูนย์หกสองหก นะครับ นั่นที่อยู่ของไอ้บางแจ็คนะครับเดี๋ยวที่ทำงานผมค่อยบอกอีกทีนะครับ เสือเวลาจะกัด เหยื่อไม่ว่าจะเป็นหนูหรือกระต่ายมันไม่ใช่ว่าจะไปตะครุบง่ายๆมันต้องมีจังหวะโอกาสและเวลานะครับเวลาไปมันก็วิ่งหนีลงรูนะครับ
ลูกหนูยังข้องใจเลย
ผม ฮะ
ลูกชายหนูยังข้องใจ
ไม่ไม่ผมนั่นไงเผื่อ เอฟ ซี อยู่ที่โน่นก็จะได้ไปดูนะครับได้จังหวะเผื่อจะเอาไม้ไปฝากแก้มมันบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะฮะ
ลูก
มา
แม่ว่าไงอะไรเงี้ย
คนไทยอยู่เยอะครับคนไทยอยู่เยอะครับลูกผมก็ไปอยู่ห้าปีน้องก็อยู่ที่นั่นลูกน้องก็อยู่ที่นั่นนะครับแต่ทีม ทีมผมไปเนี่ยก็ เจอพบแล้วก็ คงจะเดินทางกลับอีกวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ปิดบังนะครับ ในเมื่อมึงมีข้อมูลข่าวสารดีก็ลองเช็คบ้างสิว่าใครไปบ้าง มึงลองเช็คว่าใครไปบ้าง <laughs> มึงลองเช็คว่าใครไปบ้างไอสัตว์แล้วมึงจะอยู่ไม่เป็นสุข นะลองเช็คดูว่าใครไปบ้างนะครับลองไปถามถ้ารู้จักตมว่ามีคนไทย เข้าไปที่ ที่พักมึงหรือว่า เออ นะครับ <laughs> นะครับ แต่ไม่เป็นไรอะ ไม่ครับมันจะ มันจะ ทำอะไรเนี่ย ฆ่าคนน่ะง่าย แต่ฆ่าคนแล้วไม่ให้ติดคุกในยาก นะครับ ยิ่งอยู่ต่างประเทศอย่าไปทำแม่นเลย นะครับ
หนูก็ตอบลูกหนูว่า ลองอยู่ในประเทศไทยสิ
อ่าถ้าอยู่ในประเทศไทยนะ
เออหนูก็บอกกันเรียบร้อยไปนานแล้ว
ถ้าอยู่ในประเทศไทยนะ แล้วมึงไม่เป็นไรนะ ผมเดินไปตรงไหนอนุญาตให้คนเอาตีนหมามาลูบหน้าผมได้ทุกคนเลย นะครับ
พอลูกมันฟังอะว่าเวลาด่าด่าอย่างเงี้ยใช่ไหมลูกหนูก็ข้องใจว่า
ไม่ใช่ฮะด่าก็ไม่เป็นไรด่านี่ผมไม่เอาถึงตายนะ ป้อม ถ้าผู้หญิงด่านี่ผมก็แค่ตบด้วยสันมือนะ คือถ้าตบด้วยกกมือเนี่ยมันป้องเฉยๆมันจะชาเราต้องเอียงสันมือเข้าคอหน่อยนะครับ นะฮะแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็มีมาตรการหนึ่ง มาตรการก็ต้องไปถึง ด้ามค้อนหรือไม้คมแฝกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาแต่ผมไม่ทำให้เป็นให้ตายนะครับ เป็นตายเนี่ยหนึ่งเขาต้องมีโทษประหารชีวิตและเป็นผู้กระทำผิดซ้ำนะครับถ้าผมโกรธ เรื่องอย่างนี้แล้วคนที่ ไปปล้นบ้านแม่ผมและซ้อมแม่ผม ผม ต้องไปฆ่าไปแกล้งเขาเลยไม่ใช่ผมก็ให้กฎหมายจัดการ คนที่ฆ่าน้องผมผมก็ให้กฎหมายจัดการนะครับแต่คนที่มา ด่าดูหมิ่นดูแคลนผมผมก็ต้องใช้หมากัดหมา ผมไม่ลดตัวไปกัดกับหมาละครับนะครับ ผมไม่ลดตัวไปกัดหมาฮะ ตำรวจเวลาจับคนร้ายนะครับเวลาจับคนร้ายเนี่ยอย่าไปต่อยนะครับไปต่อยมั่งไปสอกมั่งไม่ได้ มันไม่อยู่แล้วครับ ต้องใช้สันมือตรงนี้เตะฟันก้านคอเนี่ยปั้งเต็มที่ ฟันให้เต็มที่ปุ้งลงไปเต็มที่ถ้ามันตายเราก็ไม่ติดคุก สมมติก้านคอหักถือว่ากอดปั้มต่อสู้กันเพื่อจะทำการจับกลุ่มและมึงตายแต่ฟันให้ตายเลยนะ ปุ้งลงไปเต็มๆนะครับเหมือนคาราเต้ฮะ นะครับ
เจออะไรแย้มยิ้ม
ยาถ่า เสียวจิ้มตาใช่ไหมฮะโอ้โหไอ้ห่า คุณไม่ต้องห่วงหรอกถ้าถึงขนาดใส่แว่นแล้วแม่นจิ้มตาอย่างเงี้ยนะ โอ้ยมึงเป็นห่วงเกินเหมือนกับกินข้าวเนี่ยเอาช้อนส้อมนะระวังส้อมทิ่มจมูกทิ่มตานะ อย่างนั้นฝรั่งเนี่ยมันเอามีดคีบอย่างเงี้ยนะ เฮ้ยไอ้พวกที่ ที่หั่นเนื้อสเต็กนะและเอาปลายมีดนั่นนะ แกล้งล้มไปหามันทีนะครับทำเป็นหน้ามือโอ้ยล้มแล้วก็พรวดเข้าไปมีดทะลุข้างหลังเลย นะครับผมไม่กล้า นะฮะ ผมไม่กล้า มันหวาดเสียวจะตาย ฝรั่งมีดเขาจะปลายด้วนๆหน่อยไอ้ปลายมนๆหน่อยมีหยักหน่อย แต่คนไทยก็ดันไปซื้อมีดแมคโครแหลมๆเลยเอาปลายแหลมๆจิ้มเข้าไปนะครับ มันหน้ามืดเข้าไปแล้วตายนะครับ เออ <laughs> ถ้าไอพิคเนตบอกถ้าผมพลาดเมื่อไหร่แล้วฮาเต็มเลยนะครับมันก็มีสิทธิ์พลาดได้เพราะผมเป็นแว่นพับได้ไงเนี่ย แว่นพับได้ถ้ามันพับอย่างนี้ก็ทิ่มลูกตาเลยฮะมาเนี่ย นะครับคือคนสายตายาวเนี่ยพอจะอ่านก็ต้องใส่ พอจะอ่านก็ต้องใส่นะครับ ผมจะบอกครับไอ้อย่าไปปากเก่งครับ อย่าเราอย่าไปปากเก่ง คนที่ไม่เคยทำเนี่ย ผมเอาหมูไปให้พี่ตัวเนี่ย เอาหมูจุงไปให้พี่ตัวแล้วให้พี่แทงคอหมูเนี่ย ผมรับรองว่าไม่กล้าแทง
ท่านครับผมแตกต่าง
เอาสวัสดีโชคดีหนูทำงานปลอดภัยนะ
จะขึ้นไปสังขบุรีต่อครับครับ
เออ ทำงานปลอดภัยให้เจริญเจริญนะ
ดีใจที่ได้มา